สวัสดีค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ยายธรพาพี่น้อง ฝนตกลิ้นฝนตกอยู่นี่ไอ สองสามมือนี่แล้วได้พี่น้องตกลินทั้งคืนเลยเด้ บ้านนี้บรรยากาศดีดีสนุกยายธรก็เลยพาพี่น้องนี่มายางเลาะส้มบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาสีเขียวเนาะพี่น้องคะ น้ำกะไหล มองใดกะไรเนาะมื้อคืนยายธรไล่สดไว้ยายธรบ้านเจ้ามาน้ำไหลเถพนาบ้านข่อยทุกข่อยละแห้งอยู่พนาโอ้ยมาเอาไปในพี่น้องอยากให้คือหยังนี่เด้เดี๋ยวนี้นะอยากเอาน้ำให้ตู้เจ้าคือหยังนี่เดี๋ยวสิโตนสิโตนเขาสิโตนฮอดคนเฮ็ดนั่นล่ะพี่น้อง เนาะเฮ็ดแล้วก็บ่ได้มันมันแห้งกะลิโตนเมียโพศพนะแต่บ้านยายธรนะบ่ต้องห่วงดอกพี่น้อง ฝนดีคู่ปี ดีมากฝนน่ะบรรยากาศสดชื่น ถ้าพี่น้องมาพี่ละบรรยากาศสดชื่นเขากำลังเขียวค่ะพี่น้องนี่นะเม่นน้ำมาอีกกับบ่ได้ญาติแล้วเขาแก่เขาแข็งหรอแม่พี่น้องเขาแข็งแรงค่ะเนี่ย ตกดีคักดีแน่แต่ละให้บ่อึด